ตอนบ่ายวันหนึ่งช่วงปลายฤดูหนาวบนดอยกะเหรี่ยงริมฝั่งแม่น้ำสาละวินดอกไม้ป่าหลากสีบานพราวทั่วแดนป่าส่งกลิ่นหอมรวยรินแทรกผสมมาตามลมเสียงนกป่าบนยอดไม้คือนกพรดกเริงร้องหกปกหกปกนกดูว่าวป่าก็ร้องดังแว่วมากะเว้ากะเว้ากะเว้าเจ้านกตีทองก็ร้องตองตอง ตองและที่ต่ำลงมาตามโคนไม้หลายต้นก็มีเสียงฝูงจักจั่นตัวขนาดเท่าหัวแม่มือขยับปีกส่งเสียงร้องเส่งแซ่เสียงของพวกมันประสานกันราวกับวงดนตรีกำลังบรรเลงเพลงเมื่อผ่านป่าอันงดงามบริเวณนั้นได้สักพักหนึ่งซางอุนเปิงแลเห็นหมู่บ้านปรากฏอยู่เบื้องหน้านายฮ้อยหนุ่มเห็นแล้วก็พูดบอกจายโพซึ่งตามมาทางด้านหลังว่า จายโพคืนนี้เราจะหยุดพักแรมใกล้หมู่บ้าน จายโพได้ฟังก็ตะโกนบอกต่อไปว่า เฮาจะหยุดพักหมู่บ้านข้างหน้าเฮาจะหยุดพักหมู่บ้านข้างหน้าคนในกองวัวต่างทางไกลตะโกนบอกต่อๆกันไปด้วยความยินดีเพราะจะได้หยุดพักส่วนพวกวัวมันก็รู้ด้วยสัญชาตญาณร้องบอกร้องรับกันว่า มอ มอ พงกหัวสะบัดหางอย่างดีใจเพราะจะได้กินหญ้ากินน้ำหลังจากบรรทุกของเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วซางอุ่นเปิงนำพากองวัวต่างไปหยุดพักริมห้วยใกล้หมู่บ้านช่วยกันปลดต่างบรรทุกสินค้าลงจากหลังวัวจัดเตรียมที่พักแรมคืนเสร็จแล้วก็ชวนจายโพเดินเข้าไปยังหมู่บ้านซึ่งมีเพียงไม่กี่หลังทุกหลังทำด้วยไม้ไผ่หลังคามุงตองตึงสภาพที่เห็นเป็นหมู่บ้านชาวป่าที่ยากจนไม่มีสมบัติพัสถานมีค่าใดๆอยู่กันอย่างสันโดษเรียบง่ายท่ามกลางพงไพรที่กันดาร โอ้มือโชเปอร์ นายฮ้อยหนุ่มเดินเข้าไปหาแม่เฒ่าคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่บนแคร่หน้าเรือนหลังแรกพูดยิ้มยิ้มทักทายยังอ่อนโยนสุภาพแม่เฒ่าชาวกะเหรี่ยงก็ยิ้มให้พลางเอ่ยตอบว่า โอ้มือโชเปอร์เป็นใครหนอมาจากไหนกัน เขาเป็นนายฮ้อยกองวัวต่างมาจากแม่ฮ่องสอนจะขอหยุดพักแรมคืนใกล้หมู่บ้านของแม่เฒ่านี้เขาจะต้องไปบอกกับใคร ซางอุ่นเปิงถามแก ไม่ต้องบอกหรอกนายฮ้อยพักตามสบายพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านเดินไม่ได้นอนอยู่บนเรือน แม่เฒ่าตอบด้วยเสียงที่สั่นเครือขณะนั้นชาวบ้าน 3-4 คนพากันเดินมายืนฟังอยู่ใกล้ๆส่งยิ้มซื่อใสให้มองดูซางอุ่นเปิงและจายโพด้วยความสนใจ พ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านป่วยเป็นอะไรหรือซางอุ่นเปิงถามเมื่อเห็นแม่เฒ่ามีแววตาที่หม่นเศร้าลง เป็นอะไรก็ไม่รู้ขาบวมมากกินยาก็ไม่หายทายาก็ไม่หายขาบวมปวดมากขึ้นทุกวันจ้ะ หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งอุ้มลูกน้อยไว้ข้างเอวพูดตอบแทนสีหน้าและแววตาของเธอแสดงความวิตกกังวลเห็นได้ชัดเจน น้องสาวเป็นลูกของพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านหรือ จ้านายฮ้อยเฮาเป็นลูกอยู่บ้านเดียวกันจ้ะหญิงสาวแม่ลูกอ่อนตอบสางอุ่นเปิงแล้วทันใดนั้นทุกๆคนในที่นั้นก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดดังแว่วมาจากบนเรือนเป็นเสียงที่ฟังแล้วก็รู้ทันทีว่ากำลังประสบกับความทุกข์ทรมาน เสียงพ่อจะครางทั้งวันเฮาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หญิงสาวที่อุ้มลูกอยู่บอกอีกสางอุ่นเปิงบังเกิดความกรุณาเมื่อได้ยินเสียงนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า ขอเฮาไปดูอาการของพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านหน่อยได้ไหมเผื่อบางทีเฮาอาจจะช่วยได้บ้าง ได้จ้านายฮ้อยเชิญเธอเชิญขึ้นบนเรือน บอกแล้วอุ้มลูกเดินนำสางอุ่นเปิงจายโพแม่เฒ่าและเพื่อนบ้านก็ตามขึ้นไป ที่กลางเรือนบนพื้นซึ่งเป็นไม้ไผ่สับฟากมีร่างของชายสูงอายุสู้ผอมคนหนึ่งนอนหงายหนุนหมอนครางโอยโอยอยู่ ปวดเหลือเกินปวดเหลือเกินแกพูดเสียงสั่นเครือส่ายหน้าไปมาช้าๆคิ้วขมวดย่นเข้าหากันหลับตาอยู่ตลอดเวลา พ่อพ่อจ๋านายฮ้อยกองวัวต่างมาขอดูอาการของพ่อจ้ะผู้เป็นลูกสาวก้มหน้าลงพูดบอกลูกน้อยๆของเธอคลานไปนั่งบนตักของแม่เฒ่าผู้เป็นยายซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆพ่อเฒ่าชาวกะเหรี่ยงค่อยๆลืมตาขึ้นมามองครั้นเห็นสางอุ่นเปิงแกก็พึมพำพูดเสียงกระท่อนกระแท่นว่า นายฮ้อยโอ้ยปวดเหลือเกิน แล้วก็เอามือชี้ไปที่ขามือของแกสั่นระริกน่าเวทนาสางอุ่นเปิงให้ลูกสาวดึงผ้าเก่าๆที่คลุมทับอยู่ออกเขาได้เห็นขาข้างซ้ายของแกบวมเป่งแดงคล้ำที่บริเวณน่อง ไปถูกอะไรมานี่พ่อเฒ่านายฮ้อยหนุ่มถามขณะจ้องดู ไม่รู้ ไม่รู้ อยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาเอง พ่อเฒ่าตอบแล้วก็ครวญครางขมวดคิ้วเข้าหากันอีก กี่วันแล้วที่ปวดบวมอย่างนี้ 5-6 วันแล้วจ้า ลูกสาวของพ่อเฒ่าบอก กินยาก็ไม่หาย ทายาก็ไม่หายจ้า ปวดยังไงพ่อเฒ่า อาการของมัน ปวดเหมือนมีอะไรทิ่มแทงอยู่ข้างใน ปวดจนนอนไม่ได้เลย ผีป่าตนใดก็ไม่รู้ทำร้ายเฮา พ่อเฒ่าเล่าอาการเสียงกระท่อนกระแท่น เลี้ยงผีแล้วหรือยัง ซางอุนเปิงหันไปถามลูกสาว เลี้ยงแล้วจ้ะ เลี้ยง2 หนแล้ว แต่ไม่หายเลย นายฮ้อยหนุ่มก้มหน้าจ้องดูอยู่ครู่หนึ่งก็สัมผัสรู้ถึงสิ่งผิดปกติจากพลังฌานเขาหันไปบอกแม่เฒ่าและลูกสาวขึ้นอีกว่า จะให้เฮาช่วยเอาออกไหม ปล่อยไว้นานยิ่งเป็นอันตรายนะ ช่วยด้วยนายฮ้อย ช่วยด้วยเถอะ แม่เฒ่าพูดวิงวอนด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นยินดีซางอุ่นเปิงล้วงลงไปในย่ามหยิบด้ายมนต์ซึ่งเป็นด้ายสายสิญจน์ออกมาเส้นหนึ่งแล้วเพ่งบริกรรมอาคมท่ามกลางสายตาของทุกๆคนที่พากันจ้องดูด้วยความประหลาดใจ นายฮ้อยหนุ่มเอาด้ายมนต์ที่เสกบริกรรมแล้วจับปลายข้างหนึ่งไว้ส่วนอีกข้างหนึ่งแตะลงบริเวณท่อนขาที่ปวดบวมก้มหน้าเป่าพ่วงลงไปทันใดนั้นขาของพ่อเฒ่าก็กระตุกสั่นระริกพ่อเฒ่าร้องโอ้ยอย่างเจ็บปวดสะดุ้งเฮือกสุดตัวแล้วอึดใจต่อมาทุกคนในที่นั้นก็ได้เห็นภาพที่น่าพิศวงโอ้อะไรนั่นมีบางสิ่งบางอย่างค่อยๆผุดออกมาจากขาของพ่อเฒ่าทีละนิดทีละนิดมันเป็นวัตถุสีดำๆส่วนหัวของมันโผล่ออกมาก่อน ตะปู ตะปู ลูกสาวของผู้เฒ่าอุทานทำตาโตชะโงกจ้องมองอย่างตกใจ ตะปูจริงๆด้วยตะปูจริงๆคนบนเรือนทุกคนเห็นกับตาเสียวสยองไปตามๆกัน ซางอุ่นเปิงไม่รอช้าเอาด้ายมนต์อาคมมัดเป็นบ่วงคล้องเข้าที่หัวตะปูดึงปลายสองข้างให้ตึงมัดมันไว้แน่นแล้วค่อยๆดึงตะปูลึกลับดอกนั้นออกมามันเป็นตะปูยาวประมาณ2 นิ้วซางอุ่นเปิงวางมันลงบนพื้นเรือนพูดบอกทุกๆคนด้วยเสียงเรียบๆว่า ตะปูลงอาคมคุณไสยมีคนปล่อยมาใส่ขาของพ่อเฒ่าทำให้ปวดบวมหากปล่อยไว้นานไม่เอาออกมันอาจจะแล่นขึ้นไปเข้าท้องเจ็บปวดถึงตายได้ ก็ช่างน่าอัศจรรย์นักเมื่อตะปูอาคมดอกนั้นหลุดออกมาแล้วพ่อเฒ่าก็หยุดครวญครางอาการที่เจ็บปวดแสนสาหัสอยู่หายไปทันทีแต่ขายังบวมอยู่ไม่ยุบลง พ่อจ๋าพ่อจ๋าเป็นยังไงบ้างลูกสาวถามพ่อเฒ่าในตาเป็นประกายด้วยความดีใจพ่อเฒ่าค่อยๆยันกายขึ้นนั่งประนมมือไหว้ซางอุ่นเปิงพูดขึ้นว่า ดับลือนายหอยเฮาหายแล้วขอบคุณที่ช่วยเหลือ ซางอุ่นเปิงไหว้ตอบแกแล้วถามว่า พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเคยทะเลาะผิดใจกับใครไหมในหมู่บ้านนี้ ไม่มีเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นเขาไม่ทะเลาะกันหรอก คนในหมู่บ้านอื่นล่ะมีบ้างไหมเป็นศัตรูกับใครหรือเปล่าลองนึกดูสิ ไม่มีหรอกนายฮ้อยเขาไม่ทะเลาะกับใคร งั้นก็แสดงว่าพ่อเฒ่าโดนของที่เขาปล่อยออกมามันเป็นคุณไสยมนต์ดำตะปูอาคมคนร้อนวิชาเขาปล่อยมาตอนกลางคืนแต่ไม่เป็นไรมันออกมาแล้วพรุ่งนี้ขาที่บวมอยู่ก็คงจะหายพ่อเฒ่าสบายใจได้ ซางอุ่นเปิงปลอบแกด้วยความเห็นใจ หมู่บ้านเฮาไม่มีคนเล่นคุณไสยจะต้องเป็นคนในหมู่บ้านถัดไปทางดอยใต้นั้นแน่นอน เพื่อนบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น แล้วมันจะปล่อยมาอีกไหมหากมันปล่อยมาอีกเฮาจะป้องกันแก้ไขได้อย่างไรมาเจอย่าเจ๋ช่วยเฮาด้วยนายฮ้อย พ่อเฒ่าตกใจรีบถามซางอุ่นเปิงนายฮ้อยหนุ่มก็เข้าใจพูดบอกแกว่า เตอร์บาเนอร์มีบาไม่เป็นไรพ่อเฒ่าเฮาพอมีของป้องกันให้แล้วเขาก็ล้วงลงไปในย่ามหยิบม้วนด้ายสายสิญจน์ออกมา ตัดยาวประมาณ3 คืบมัดเป็นวงบริกรรมมนต์แล้วเป่าลงไปยื่นให้แก่พ่อเฒ่ารับไว้มือสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นยินดี ตะปลือนายฮ้อยขอบคุณพ่อช่างใจดีมีเมตตาเหลือเกิน สายสิญจน์นี้ชื่อไหมมนพระเจ้าพาราคล้องคอไว้นะพ่อเฒ่าภาวนาคาถาด้วยพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาจำไว้นะไปป่าไปดอยไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนภาวนาไว้จะปลอดภัยจากอาคมคุณไสยทั้งปวงผีดงผีป่าก็ไม่มารบกวน โอ้บอกอีกหนสิคาถาว่าอย่างไรนะ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาท่องแล้วก็ให้นึกถึงภาพของพระเจ้าพารารู้จักไหมซางอุ่นเปิงถามแก รู้พระเจ้าพาราอยู่ที่วัดเขาเคยเห็นที่ในเมืองแม่เสรียง นั่นแหละพระเจ้าพาราก็คือพระพุทธเจ้าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากท่านเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเฮาทุกคน ทันใดนั้นคนอื่นๆในบ้านต่างก็พากันขยับขยิบเข้ามาหาสางอุ่นเปิงแล้วชิงกันพูดว่า
นายฮ้อย ขอเฮามั่ง ขอเฮามั่ง เฮาอยากได้ไหมมนพระเจ้าพารา
เพื่อนบ้าน3คนแม่เฒ่าและลูกสาวของพ่อเฒ่าต่างพากันขอไหมมนไว้เป็นเครื่องป้องกันตัวด้วยความศรัทธาสางอุ่นเปิงก็ตัดด้ายสายสิญจน์เสกอาคมให้อย่างเต็มใจไม่หวงแหนให้ครบทุกคนแล้วก็กำชับว่า อย่าลืมภาวนานะพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาและพวกท่านจะแคล้วคลาดจากคุณไสยทั้งปวง บอกแล้วก็ลุกขึ้นสะพายย่ามสะพายปืนสะพายดาบพ่อเฒ่าแม่เฒ่าและลูกสาวก็ร้องบอกว่า นายหอยอย่าเพิ่งไป กินข้าวก่อนเฮาจะหาข้าวหุงข้าวให้นายหอยกิน ไม่ละพ่อเฒ่าเฮาจะกลับไปกินที่กองวัวตางลูกน้องของเฮาอีก8คนรอคอยอยู่ที่นั่นใกล้มืดแล้วขอบคุณ บอกแล้วก็ก้าวนำหน้าจายโพลงจากเรือน ลูกสาวของพ่อเฒ่าฉุกคิดขึ้นมาได้ก็ก้าวตามร้องถามว่า นายฮ้อยนายชื่ออะไรจ๊ะเฮาจะจำชื่อนายไว้นายมีบุญคุณ ชื่อสางอุ่นเปิงเขาหยุดหันไปบอกเธอแล้วค่อยๆก้าวลงจากเรือนเดินกลับไปยังกองวัวต่างขณะที่ดวงตะวันลอยต่ำย่ำสนธยาฝูงนกป่าพากันบินคืนกลับสู่รวงรัง กลับมาถึงค่ายพักแรมอาบน้ำในลำห้วยกินข้าวแล้วครู่ต่อมาฟ้าก็มืดคนกองวัวต่างทางไกลพากันก่อไฟลุกโพลงสว่างโชติช่วง แนวป่ามืดริมลำห้วยมีเสียงรีดริงเรไรขับขานเพลงดังวังเวงแล้วครู่ต่อมาตาอินตะก็พูดด้วยเสียงดังยังแปลกใจขึ้นว่า นายฮ้อยดูโน่นใครที่ไหนกำลังถือคบไฟเดินมา สางอุ่นเปิงและคนในกองวัวต่างทุกคนพากันหันไปมองเห็นชาวบ้านทั้งคนแก่คนเฒ่าคนหนุ่มคนสาวและเด็กๆร่วม20คนเดินตามกันมานายฮ้อยนายฮ้อยโอะมือโชเปอร์พวกเขาปักคบเพลิงลงบนดินหิ้วผักผลไม้น้ำผึ้งหัวเผือกหัวมันพรุงพรังจ้องมองดูซางอุ่นเปิงด้วยสายตาที่ชื่นชม นายฮ้อยนายฮ้อยสางอุ่นเปิงพวกเขาในหมู่บ้านนี้ทุกๆคนพากันมาขอไหมมนพระเจ้าพาราพวกเขาอยากได้ไว้คุ้มตัวขอพวกเขาบ้างเถอะนายฮ้อยพวกเขาอยากได้ พูดบอกแล้วก็พากันนั่งลงข้างกองไฟมองดูนายฮ้อยหนุ่มด้วยความศรัทธา เฮาเอาหัวเผือกหัวมันน้ำผึ้งผักและผลไม้ป่ามาฝากนาย พวกเขาบอกเสนอน้ำใจเป็นสิ่งตอบแทน ไม่ต้อง ไม่ต้องเฮาจะให้ท่านทุกๆคนไม่ต้องเอาของมาให้เฮาหรอกซางอุนเปิงบอกพวกเขาแล้วทำไหมมนพระเจ้าพาราแจกคล้องคอให้ทุกๆคน และบางคนก็ขอไปฝากคนที่เฝ้าบ้านจนครบทุกคนทุกหลังคาเรือน อย่าลืมภาวนามนกำกับด้วยนะ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา ท่องไว้อย่าลืม ดับลือ ขอบคุณนายฮ้อย ขอบคุณ พวกเขาได้ของที่ต้องการสมความประสงค์แล้วก็พากันลากลับไปมอบสิ่งของที่นำมาเป็นสินน้ำใจซางอุนเปิงก็รับไว้สร้างความดีใจให้กับพวกเขาทุกๆคน รุ่งเช้าหุงข้าวหุงปลากินกันแล้วก่อนที่กองวัวต่างของซางอุ่นเปิงจะเคลื่อนขบวนชาวบ้านหมู่นั้นอุ้มลูกจูงหลานออกมาส่งพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านเดินกระเพลกกระเพลกมาโบกมืออำลาแกพร่ำพูดบอกว่า ขอบคุณนายฮ้อย ขอบคุณนายฮ้อยสางอุ่นเปิงพระคุณของนายฮ้อยพ่อเฒ่าจะจดจำไว้ไม่ลืมเลยหากปีหน้าผ่านมาก็แวะมานะพ่อเฒ่าและลูกหลานบ้านนี้จะรอคอยต้อนรับด้วยความยินดีเสมอ สวัสดีพ่อเฒ่าสวัสดีทุกๆคนลาก่อนนะแล้วสักวันเฮาจะมาซางอุ่นเปิงโบกมืออำลาพ่อเฒ่าและชาวบ้านก็โบกมือตอบตะโกนตามหลังมาว่า โซเง่นายฮ้อยโชคดีนะโซเง่ ชาวกะเหรี่ยงบ้านนั้นมองตามกองวัวต่างของซางอุ่นเปิงไปจนลับตา กองวัวต่างของซางอุ่นเปิงร้อนแรมต่อไปอีกค่ำวันต่อมาก็หยุดพักแรมชายป่าใกล้หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงอีกหมู่หนึ่ง แล้วคืนนั้นเขาและลูกน้องทุกๆคนก็ได้พบกับเหตุการณ์ร้ายคือคุณไสยมนต์ดำอันลึกลับในเวลาดึกใกล้เที่ยงคืนคนยามสองคนซึ่งนั่งอยู่ข้างกองไฟได้ยินเสียงผิดปกติดังขึ้น มันดังหวือหวือราวกับเสียงของวัตถุพุ่งปะทะผ่านสายลมแรง เสียงอะไร เสียงอะไร คนยามสองคนสะกิดถามกันลุกพรวดขึ้นเอียงหูฟังแล้วมองหาแหล่งที่มาของเสียงประหลาดนั้น แล้วก็ได้เห็นท่ามกลางแสงไฟที่สาดส่องมีเงาดำๆพุ่งลอยวูบๆวนเวียนอยู่นอกเขตหลักมนกลับไปกลับมาอย่างน่าพิศวง มันลอยเร็วบ้างช้าบ้างคล้ายจะหาทางเข้ามาในเขตค่ายแต่เข้ามาไม่ได้ลอยวนอยู่รอบแล้วรอบเล่า
ไปบอกนายฮ้อย มีอะไรก็ไม่รู้ มาลอยวนเวียน
คนหนึ่งพูดอย่างตกใจแล้วไปร้องเรียกปลุกให้ซางอุ่นเปิงรู้ตัว
นายฮ้อย มีอะไรก็อ่ำหู มาลอยวนเวียนดังหวือหวืออยู่นอกค่ายของเฮา เสียงมันน่ากลัว
ซางอุนเปิงเป็นคนมีสตินอนไวรู้สึกตัวไวได้ยินเสียงเรียกก็ลุกออกจากกระโจมทันที
โน่นนายฮ้อยมันลอยอยู่โน่น
ลูกน้องที่เฝ้ายามชี้มือให้ดูวัตถุประหลาดที่ลอยพุ่งดังหวือหวือวนเวียนไปมาเป็นเงาดำๆนั้นกว้างประมาณศอกหนึ่งซางอุ่นเปิงจ้องดูครู่เดียวก็ก้าวออกไปชิดเขตหลักมนกระชากดาบยาวออกมาจากฝักเงื้อง่าขึ้นสุดแขนบัดดลนั้นเจ้าวัตถุลึกลับประหลาดนั่นก็พุ่งหวือผ่านเข้ามาใกล้ซางอุ่นเปิงแลเห็นได้ถนัดได้จังหวะก็ฟันฉับลงไปอย่างแรงครั้งเดียวเท่านั้นมันก็ขาดเป็นสองท่อนหล่นตุ๊บลงกองดิ้นกระดุกกระดิกอยู่บนพื้นดินชิดกับเขตหลักมนคนในกองวัวตางพากันมาดู สิ่งที่เห็นท่ามกลางแสงไฟนั้นคือหนังควายแห้งๆยังมีขนติดอยู่มันขาดออกเป็นสองแผ่นขยับเขยื้อนพเยิบพยาบไปมาราวกับมีชีวิตวิญญาณ
อะไรนายฮ้อยมันเป็นสังเหรอ
คนยามคนหนึ่งถามตกใจแปลกใจระคนกัน หนังควายอาคมมีคนปล่อยมาใส่พวกเราเจ้าของมันต้องอยู่ในหมู่บ้านแถวนี้แน่ๆคนพวกนี้มีวิชาแต่เป็นพาลทำร้ายคนอื่นปล่อยของคุณไสยไม่มีเมตตาเลย
นายฮ้อยนายฮ้อยจะทำยังไงนั่นเจ้าหนังควายนั่นมันยังดิ้นได้มันยังไม่หยุดเลยนายฮ้อย
ใจโพบอกเสียงดังจางอุ่นเปิงก้าวออกไปเอาปลายดาบฟันซ้ำๆมันก็หยุดดิ้นแล้วหดเล็กลงเล็กลงเหลือเพียงขนาดเท่าฝ่ามือจากนั้นเขาก็พูดตวาดขึ้นด้วยเสียงดุดุลั่นว่า ไปมาจากไหนจงกลับคืนไปที่นั่นไปเถอะจงกลับไปเดี๋ยวนี้จงกลับไป ตวาดแล้วก็เอาปลายดาบงัดมันอย่างแรงจนมันกระเด็นหวือหายไปในความมืดทั้งสองชิ้น คนในกองวัวต่างเห็นแล้วก็พากันถอนใจโล่งใจไปตามๆกันพากันกลับเข้าเพิงพักล้มตัวลงนอน รุ่งเช้าวันต่อมาขณะที่กองวัวต่างกำลังจะเคลื่อนขบวน จู่ๆก็มีผู้ชายกลางคนคนหนึ่งเดินโซซัดโซเซเอามือกุมท้องร้องโอ้ยโอ้ยเดินเข้ามาหา
นาย นายได้โปรดเถอะช่วยเฮาด้วยเฮาสำนึกแล้วได้โปรดไว้ชีวิตเฮา โอ้ยปวดเหลือเกิน
พูดแล้วก็ทรุดลงเอามือกุมท้องครวญคราง แกเป็นอะไรไปเล่าจางอุ่นเปิงถามถลึงตาใส่มัน
หนังควายหนังควายเข้าท้องเฮาโอ้ย
หนังควายของใครฮะหนังควายของใคร
หนังควายของเฮานายเฮาผิดไปแล้วเฮาสำนึกแล้วเฮาขออภัย
ชายคนนั้นประนมมือวิงวอนหน้าซีดตัวสั่นเทาด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเพราะกรรมของตน ซางอุ่นเปิงหยิบมันเผามาหัวหนึ่งจากต่างหลังวัวนำเป่าอาคมลงไปแล้วยื่นให้พลางพูดบอกมันว่า จงจำไว้ต่อแต่นี้ไปอย่าได้คิดอย่าได้ปล่อยคุณไสยใส่ใครๆอีกหากทำอีกแกจะต้องตายเพราะไม่มีใครช่วยแกได้นี่จงกินเสียมันจะช่วยถอนอาคมหนังควายไม่เกินเที่ยงวันนี้แกก็จะหายจากอาการปวดท้อง
ขอบคุณนายขอบคุณ
เจ้าหมออาคมผู้เป็นพานประนมมือไหว้รับมันเผาจากซางอุ่นเปิงด้วยความดีใจมือสั่นเทาแล้วกัดกินเคี้ยวกลืนลงคอสิ้นพยศหมดความอาหังกาโดยสิ้นเชิง ซางอุ่นเปิงไม่รอดูเขาเคลื่อนกองวัวต่างเดินจากไปปล่อยให้เจ้าหมออาคมคุณไสยชาวดอยคนนั้นนั่งเอามือกุมท้องอยู่ต่อไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน ตาอินตะซึ่งเป็นคนคุมท้ายขบวนเดินผ่านมันเห็นท่าทางของมันแกก็นึกสมน้ำหน้าและสังเวชพูดอยู่ในใจของแกว่า
นี่แหละนะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ตาอินตะชายตามองดูมันแล้วก็เดินผ่าน ไป